เอ้ยเบิ่งบรรยากาศดอกไม้เด้อจ้าเขาอื่นดอกจานเนาะ ดอกจานแดงเออ นกมาอันนี้พี่น้อง พี่น้องมันกินน้ำหวานงามๆ ดีจ้าแพทย์ครับทุกคน มือนี่ยายจ้าไม่กล้าผ้ามวนผ้าลงทงลงทาหากินหาอยากเกียเด้อจ้าเด้อ ไป แฟนคลับทั้งในหรือต่างประเทศหรือแฟนคลับทั่วโลกเด้อจ้าเด้อ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ยายเนี่ยเด้อจ้า
สวัสดีค่ะ
โอ้ยตาทอง พ่อแล้วนะตาทอง <laughs> มา ลงมาหากินคือเก่าเนาะพี่น้องมามามาหลุดเบิ้งมา ไปไปกับยายกับตากับลูกสาวเบิ้ง
งัดน้ำกัน
เออมามาสิหมานบ่มือนี้ มือนี้ก็วันที่ แปด วันที่แปดแม่นบ่
ที่แปดมกรา
ที่แปดมกราเด้อจ้าไปไปหลุดเบิ้งสิหมานบ่พี่น้องหมานอันใดใดอันใดเอาอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะ มาเปลี่ยนบรรยากาศเมื่อวานยายกะหาปลา วันนี้ก็หาเขียดเนาะพี่น้องเนาะ หาปลาขี้เก่าเขาพูดเบิ่งใกล้ๆได้อจ้าไปเบิ่งใกล้ๆไปเบิ่งใกล้ๆได้อจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วนั่นสองโต้พี่น้องสองโต้ นี่นี่ มาแล้วจ้ามาแล้ว เฮ้ย นั่นโอ้ยโต้สองโต้เลยเรียกแหกมาเลยเป็นคู่ๆเลยจ้า
เอาแต่ครูแล้ว
<laughs> สองโต้เลยจ้า พี่น้อง นาน มานมาแล้ว ยายออกมาหาแต่เสาคือเก่าเด้อจ้าเด้อ เขาบ่มาหาแต่เสาทั้งกลางเว้นมากก็ฮ้อนฮ้อน เนาะพี่น้อง กลางเว้นฮ้อนทั้งแรงมาทั้งเสามาก็เป็นหมอก กลุ่มทีบเลยเด้อจ้าเด้อ หมอกเป็นหมอกเลย
เห็นสอง
ทะเลหมอกอืม
เปียกอีก
อยู่คันอยู่ในเขาของทะเลหมอกเนี่ยมันเป็นกลุ่มทีบเลยด้วยเนาะแถวเนาะ
มันก็ควรกินเลย
เออ อืมฮะ โอ้ย พี่ใส่เสื้อลาย
ไม่บ่ได้ใส่
ใส่ลายจริงเนาะสมยงมวนมวน มามือนี้มามวนกับยาย มาเจ็บแอว <laughs> ก้าวเลยจ้าเอาทุกอย่างที่กินได้
ดำขึ้น
เอออ้วนๆแม่ไข่ๆเลยจ้าเด้อ ท่านหมอเฒ่า นั่น
เห็นแต่ดุดนิด
หมานอีกแล้วเด้อจ้าเด้อนั่น หมานหมาน
อืมแต่ท้องหมานดีอยู่
เอ
แจ๋วเลยล่ะพี่น้อง
อยายพ่อ เต้นเขาไปผุนเอามึงตาทองเอาเอา
ก็ยังเบิ่งอยู่
รุ่นมึงเด้อพี่น้องรุ่นมึง ได้บ่ เออ เต้นไปยวงเลยเอ้า
ยายว่าดุดมานี่คือบ่เห็น
รุ่นนั่นเลยเท่า
ยวงไปหอดไก่แล้วว่า
บ่ เอา ให้ อุ้ย นาน
โอ้ยอยู่อยู่กับตายาย
นาน ปอดตัวใหญ่ๆเลย
โอ้ยยวงยวงมาเลยล่ะยาย
มันมัน <laughs> เออ ไปลุยต่อ นั่นสองโตอื้ออื้ออื้อ อื้อท่านหมอละเท่า โอ้ยที่เสือ
เลยพี่น้องเห็นบ่ น้ำละพี่น้อง
ครู โอ้เจอก็เป็นครูครูเลยมือนี้เนาะเท่าเนาะเออ เออเออเออ
โอ้ย
ท่านหมอเนาะ ปอดมีทุนใหญ่ๆพี่น้องนั่น
ว่าท่านจ่อยตาทอง
บ่ทันเออมือบ่แม่นมือสมำบ่ <laughs> พอพี่บ่ถือว่าแม่น
อย่างอยู่
หูกระปูด้วยจ้ะ อายุกบแน่เด้อพี่น้อง เห็นหูกระปูก็ต้องกลเนาะพี่น้อง เห็นปูเอาปูเนาะพี่น้องป๊าดให้เบิ่ง
โอ้พี่น้องเอ้ยครบมือ
<laughs>
จับเลยครบเลยเมื่อวาน
เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ ตัวใหญ่ๆ
นี่มึงมึงมึงที่ล่ะ
อืมเบิ่งที่ละหนีเปิด
มึงที่
ไอ้
มันป้องกันโต
ปูแม่ อูกระปูถึกตัวใหญ่ๆ
ตัวผู้เถอะ
ยังว่ากระปูเผือกกับมันครบไว้
คัง นะ
อืม
เออมันไหวคือตัวผู้
มึงมึงมันมันป้องกันโตเขาเห็นบ่เห็นบ่
<laughs> นั่น
แล้วกันที่มือ
หมานหมานปูดตัวนี้
อุ้ยเหลืองอุ้ยหุย
เบิ่งไกลๆด้วยจ้าปืดตัวใหญ่ปืดปืด <laughs> เออหมานเออหมานเป็นตาทองเลยเนาะมึง
ฮ่าฮ่า
ของเพื่อ
อุ้ยเข้าไปจ่อย
เขาไปอีกล่ะตาทองวะ
หาเอ้ยในเขียดเนบอยู่เอ็ดเด็ดอยู่
เออ หมานหมานอยู่น้องพี่น้องละ <laughs> เขียนไม่เอปีดอยู่แต่ทองมาบ่ทัน นี่ ท่านเด้อจ้าหมานหมานอีกแล้วจ้านั่น
อืม โอ้ยว่าจะสิบ่มาคือตาทองโอ้ยบ่
เห็นแต่ดุด
นะโอ้
หาเลย
หาจ่อยตาทองวะ นั่นนั่น
มาถอดมือออกไปจ่อย
ออกไปจ่อยดูดจ่อยนั่นนั่นพี่น้องนี่ นั่นมาอีกแล้วจ้า
ขึ้นไปจังหมานดี
เออ หมานหมาน บ่ บ่ได้กบก็เอาเขียดเนาะพี่น้องเนาะ เออ กบก็เอาไปเมื่อตั้งแต่น้ำมันพุ่นเลยเนาะเถา ตั้งแต่มันมีน้ำพุ่นเลยจ้าปื๊ดมาอีกแล้วจ้ามาอีกแล้วสิ่งเจ้าไพ่สิ่งอยู่นิ่งๆนะคุณปู่คุณย่าสะไพ่ขอเมาวันเดียวผัวหนีเที่ยวไม่ยอมกลับมาสุราลูกไม่เคยดื่มแต่วันนี้เศร้าซึมหรือขอดื่มลองดูวันนี้ผัวหนูอยู่อยู่
วันนี้ผัวหนูหาเขียด
วันนี้ผัวหนูไม่อยู่ ผัวอยู่อยู่มาหาเขียนด้วยกันอยู่ด้วยจ้าเด้ออ้าวมวนมวน คนหนึ่งมวนอันนี้คนหนึ่งหาจนลินพันคนหนึ่งร้องเพลงเซยตาทองวะนั่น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 มาเขียดมาเลยวะเออมานมานบ่เอาเท้า
ออกมาตัวนี้บ่มันออกไปถึง
เออเอาบ่ทันซ้ำพี่น้องปล่อยเท้าปล่อย
ปล่อยตัวกัดหลัก
เออ
มันเต้นวนมามัน
มันมีตัวใดบ่ใดเลยเท้าไปเฮาลุยต่อนั่นหนู
อุ้ย
เอาเอาเอาปุ๊บเออนั่น
เอเล่
เตรียมมือเอเลยมาอีกแล้วจ้า นี่มาอีกแล้วจ้า มานมาน
มาโดดเติบได้บน
เออได้หาจนมือเอเล่น้องพี่น้องเนาะ
อืม
อีหลีถึงเขียด
แห้งแห้ง ดูแห้งแห้งตัวหนึ่ง
นั่นเขียดได้จ้าเด้อ
พี่น้อง
ตาลายยายยายตาลายหาจนตาลายยายแล้วว่าแต่อีหลีดเอาทุกอย่างที่กินได้เนาะจ้าเนาะ
ตัวเดียวเต้นละ
อืมอืม
ท่าน
นั่นนั่นปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
หน่อยเน็ต
เออเอาเอาเอา
ไปหูน้อย
เอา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 
นั่น
ท่านบ่
บ่บันดังแก๊กเหลือกลัว
ท่านอยู่ติ
นี่คะ
เออเอา
เห็นหรอ
ไอ้
แก๊ก
นั่นหมานจ่อยจ้า
เอองานครบมือตัว
เออถ้าพี่ก้นปู
เออสาวน่ะ
ปอดพี่น้องหมานอีกแล้ว
เมฟอยู่กับคุบเลยว่า
อืมหมานหมาน
บ่คุบมันกระโดดน้อพี่น้องใส่หน้าต่อเพียง
อืมอ๋อเพิ่งไก่ๆที่ตาทองอืมเอาไปใส่เท้าไปใส่มันสิเต้นตาทองมาเต้นรวงไปหาตาทองบ่เห็นซ้ำหายนั่นนั่นนั่น
เออ เต้นไหวเถอะวะ
โอ้เพิดเนาะเจ้าเนาะ
หายมา
นั่นแหละมือนั่นแหละเอา
หายมา
อืม นั่น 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 ว่าท่านดีคือเก่า ยวงยวง
ไห้
เออปล่อยเถาปล่อย
ปล่อยไปใส่
อู้ปล่อยหลายอีหลีเด้อพี่น้องสามสี่ห้าโตล่ะ
อี
เออ เอานั่น
ไห้
เอาว่าแต่ท่านล่ะ เสียงนั่นเลยวะคอย เออ
ลุกจัง
ลบดีคัก
นั่นเด้อนั่น
เออ
ลุกไปจะได้อีกนั่น
นั่น
นั่น
นั่น โอ้ ได้บ่ในมือ นั่นเออดื้ออีหลีเนาะเฒ่าเนาะ ปอดโตเขียด
ดื้อซ้ำย่ายเลย
<laughs> เออ มวน ฝากกระลูดน้ำเด้อพี่น้อง <laughs> เป็นหยังล่ะ ตกใจหมด
บาด
ยวงไปเลยโอ้ยบ่ทันซ้ำ ขอนั่งพักผ่อนก่อนเด้อ
คิดวัดไหนก็บ่อยู่
บ่อยู่คือเก่าพี่น้อง
บิดไว้เถอะวะ
อืมอืม
บิดไว้เถอะวะ
อืม อืม หาย โอ้ย หายหลายอยู่ สวัสดีจ้า ยาย นั่งพักผ่อนกินน้ำก่อนเนาะจ้าเนาะลงน้ำก่อน เออหอนเหือแตกเหือแตกเลย หอนแห้งพี่น้อง เอาให้ตาทองลุยอยู่คนเดียวก่อนขอกินน้ำก่อนเด้อเท้าเด้อ แม่เฒ่าเผาร้ายบอกว่าจะเผาจะเผา
หายเลย
เออ
หายเลย
อ่ะปุ่นนะปุ่นก็หาซอยพอเห็นมันติดไปหายเลยตาทองว่ะ เอาปุ่นก็ลงน้ำคือกัน
หายไปน้ำเพื่องแต่ บัดที่
ก็ไปในเพื่องที่เท้า อืม
ขึ้นมาบนอีกบงคุกอีก
ไอ้ ไอ้ ไอ้เต้นมาพี่เลยนี่คือจะดูนั่นนั่นนั่นเห็นบ่แม่นอีหลี
อุ้ยเนาะ
นั่นบ่ได้อีกซ้ำพี่น้องเขามาอีกพี่ล่ะ
เจ็บหัวเข่า
เจ็บหัวเขาตาทองวะวันนั้นก็บ่ทัน มีตัวใดบ่ได้นี่นี่นั่นนั่นนะข้างพุ่น เออน่ะเออนั่น เห็นบ่พี่น้องท่านบ่ อ้าวนั่น
วิพอ
นั่นนั่น
เรากูอยู่ไสน้อบาด
แต่เก้าก็หายเพราะแต่เก้าบะคูบเขียดมานมาน เขา เต็ดคูบจนหัวเขาร้อน สู้สาวสู้อ๋อสู้สู้ปึ๊บ ปึ๊บเออ เตะเบิ้งบัดนี้เตะขาเบิ้ง เตะขาเบิ้ง
เตะขาจากไหนก็อยู่เตะไหน
เออเตะ แกงไปแกงมาเบิ่งเถาเออว่ะ โอ้เตะได้อยู่ <laughs> เตะปีบดังปังเลยแหละคือ <laughs> ท่านอยู่ติ มาเลยติ <laughs> มานมาน ต่างคนต่างหาใกล้ๆกัน เขียดอีโตะนั่น เขียดโตะหน่อย ตัวหนึ่งยายครูประทัดนะ มานมาล่ะ มาล่ะมาแล้วมาอีกแล้วกบ เฮ้ย เอา งัดทางงัดเลยพี่น้อง เฮ้ย น
อู้ดังีอุกอุกเลยพี่น้อง
่ ปาดพี่น้องเห็นบ่ แมนแท้ๆโอ้มึงสิทายเอานี่ก่อน แมนแท้ๆแมนแท้ๆพี่น้องเอ้ยไงกบใหญ่ นั่นพี่น้องหมานหมาน เฮ้ย นี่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 เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
อก
ปื
ตาย
ด
ตายหยัดเมียแตก
อับปอ
ป้า
ดพี่น้อง
ตัวนี้พี่น้อง
ลายอำอายเลยตัวเดียวก็เสียวได้นั่นเออเออโมมาเออเดี๋ยวแต่น้องนี่นี่หมานมาแล้วปอดนี่เหี่ยวแต่จากหลุด
หมูละพี่น้อง
เฮ้ยไปยัง เอ้าเพียกล่ะตาทองทั้งพุ่นเออหมานหมาน บ่ทั้งพุ่น เออ นั่นบ่ทันคือเก่าตาทองว่ะ บ่ <laughs> มาอีกแล้ว ฮะ หูปูนะ มีโกบอ มีปูปู ปูนี่ล่ะ ต่างคนต่างทำอันนี้หาน้องพี่น้องพุ่น นี่ มาอีกแล้วจ้า เปิดมีแต่แม่ใหญ่ๆพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องปอดหมอบตัวคออยู่เนาะเถาปอดมาแล้วจ้ามาอีกแล้ว
นั่งอยู่บนย่ายนั่งนี่เอง
อืม <laughs> ยายนั่งพักผ่อนเนาะพี่น้องเนาะ เออ เอาข่อยเมื่อยขอกันเศร้าว่า
ถือแต่กล้องซื่อๆ
<laughs>
เหงื่อดั้งเพิ่นออก
อือ ปอดตัวนี้ ปาดปาดปาด ใหญ่ๆมีตัวใหญ่ๆเลยพี่น้องอู้ยเหลืองอลามเลย เออขาวชัวหนาเจีย เอา
มันอยู่ในมือ
นี่ลีด ไออยู่มือข้างไหน ข้างซ้ายหรือข้างขวาละเท้า
หางนอนเวียน
<laughs> นี่ ไอ้บ่แมน หรือแมน โอ้ย แม่นอยู่
คุบอยู่จนหายมือ
เอาพี่น้องก็พูดหาเสียมให้ได้เนี่ย เสียมยายหายพูดมาแล้วนั่น <laughs> ทุนเสียมตาทอง อ๋อยายหาจุด
เอาไว้แต่น้ำหลังสวนเนี่ย
เสียม นี่ อุ้ย ว่าตั้งแต่
ยัง
<laughs> ตาไล่ยายว่าตั้งแต่ลูกสาว คุบอหย่างคุบอีหลีนมันเป็นเขียดตัวนี้อุ้ยตายาย ไล่ไปหมดเลย <laughs> โอ้ย
ดุดไปทางไหนอีก
เอา
คือบ่เห็นดุดนิดนิด
เอาตาทองเอา
เหือคือบ่เห็นดุดนิดนิด
หาย หาย
ตบปกหัวไว้ไปทางไหน
หายอีกล่ะพี่น้องเร็วอีหลีเขียด
หือ
มันนั่นเหรอ
น่ะดูมัน
อืมเอา เอาหาย
เชื่อ
หาย
เกียรตินางโมน้อย
ตัวนี้ต่างหาก
ไอ้
ตัวนี้หมอบ
นี่
เอานี่
ตีหมอบ
ตัวนี้ไงหนึ่งต่างหากนั่นปาดมัน
นี่
หายตัวเขามาบางหนึ่งบ่เห็นเนาะ
บ่เห็น
อือ
ใจเย็นๆ
ไอ้ นี่ มาอยู่ในคุจนได้บ่
จะไปต่อจากคุกที่
นั่นโอ้หันมาหาหมูจนได้ <laughs> มันมัน เอาเบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งนั่น นั่นทั้งพุ่นก็มาดีแล้วกำลังใส่เอาไหเถาเอา นั่นมัน <laughs> รัวๆไปเลยวันนี้ ปูนเสียงหัวว่าบอมาเด้อ หาหลายๆพุ่น <laughs>
จับได้สอง
ป๊าด มาเลยล่ะ เคียมาใกล้เอาโพดไว้โพดยางในก้น
เด้อบอลหาบอลหาแล้วสิไปหาเฮ็ดล่ะ
เออมาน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 
จับโค้มกันได้สองตัวเลย
อืม
มันญาติเขาตี
ไอ้ว่าท่านซ้ำพี่น้อง
อุ้ย
ท่าน
เจ้าอย่างเขาเตะขนาดนั้นติพอ
เหลวมันสั่น โอ้
มานมา เศร้าพักผ่อนก่อนอย่าหักโหมไรเท้าเท้าเช้าแล้ว
จบคลิป
แอว
สวัสดีครับ ป้าก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะพี่น้อง
สู้ไหม โอ้ย มา เอา
มือใดกันแน่เนาะมือ
มือนั่นแหละเออ
นี่
มือใดกันแน่เนาะ
เห็นบ่พี่น้องมาอีกแล้ว
เร็วเนาะ
อืม รู้เลย
เตรียมขามาซะ
เสียมร้อนจะค่อยได้ขาย้ายไปคนอีก
ไอ้บ่เห็น
เอาลุ้นเบิ่งพี่น้องเดี๋ยวกระปูบ่
บ่เห็นอีก
ตก
ยกไปกันตกใจ
<laughs>
กระปูก็บ่เห็นบ่มี
นะโอ้ยถมลงเท้ากระสัน กะ คูบอยู่เท่าพูน
ตามคนมันอยู่คุบไว้
<laughs> หมานหมาน <laughs> ตกใจหมดโอ้ย
ตกใจ
นี่หยังเอ้ยปะวะเพราะว่าจะงูที่น้องก็ตกใจคือกัน
นะ
เออ
ถ้าแท้เขามาตารางหายเลยบ่า
ไอ้นั่นนั่นเขาไปมองเอ้า
ตาแท้
นานมัน โอ้เขาไปจะมองมองเมาเลยเนาะ มองเมา
หงายหลังแตกบ่า
หาไป
สู้เลยเนาะสู้ได้
ตกหลุม ไอ้ ไอ้
หาย หายบ่โดดขึ้นมา
กินจริงบ่
จิตจะได้
นี่
นั่นหมานหมาน ไปไปไปเถาไป
นั่นน่ะนะ
เออเมื่อยแล้วเมื่อยแล้ว
นะ
เออ
อย่าห้ามผม
ไปไปพักผ่อนก่อน
สวัสดีครับ
นั่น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 
เพราะว่ามันดูดุน
อืม พ่อก็บ่ได้ซ้ำ อืออืออือ นี่ เอาบ่ทันอีกนั่น ปอดสั่นใจเลยแต่ท้อง <laughs> เออ
อีตู้ซ้ำนั่นแหละพอ
ตัวหายสำคัญนี่เนาะตัวบัง
ขันคนนี่คุบจะได้กับมัน
<laughs> จบคลิปเนาะ
จบคลิปนะ
ตาตาจบแต่ด้นๆล่ะ
<laughs>
ว้า
อ้าวบัดนี้
เห็นบ่
นั่นพี่น้องเห็นบ่มานมานอยู่เออ ยายก็สิจบคลิปมาหาเขียนหาโกไปเพียงแค่นี้เด้อจ้าเด้อขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณแฟนคลับทุกผู้ทุกคนยายรักพี่น้องด้วยจ้าจะคอยติดตามคลิปยายต่อไปเด้อเด้อจ้าสวัสดีจ้ารักนะทุกคนจะคอยติด
สวัสดีค่ะ
ไปละพี่น้องเสร็จมือกันสวัสดีครับ
<laughs> พยานว่าไปด้วยที สู้อ้าวสู้
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปของยายจาไมก้าด้วยจ้า บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บ
ไปละพี่น้อง
เงียน
ไป <laughs> มือนี้มือนี้มือนี้ จบคลิปจากสองเทือสู้ไม่กันเลยวะ <laughs>